สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ คลิปนี้มาตอนดึกพี่น้องครับ พอดีว่าเพิ่งไปเจอโพสต์ของทางคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ที่โพสต์มานะครับ เมื่อ เมื่อวันแรกนี่แหละนะครับอ่าก็คือนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นี่คือโพสต์ของทางคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ได้โพสต์ขึ้นมานะครับ ก็คือ list รายชื่อนะครับ คนดังอ่า list รายชื่อคนดังที่ติด top สิบอ่าติด top สิบนะครับสิบคนดังที่ถูกเสนอรายชื่อเข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดนะครับอ่าหนึ่งในนั้นนะครับ ก็มีศิลปินดาราหลายคนเนาะที่ขึ้นได้ได้ขึ้นในภาพเนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะเอารูปน่าจะเป็นคนที่แบบคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ได้คะแนนสูงสุดณตอนนี้สำหรับการเสนอรายชื่อนะครับเพราะเท่าที่เบิ่งเห็นรูปในรูปเนี่ยครับจะมีศิลปินที่เป็นแบบทั้งดารา ทั้งคู่ที่เป็น L คู่จิ้นอ่าทั้งรูปคู่จิ้นทั้งคู่ที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับทั้งพิธีกรดาราหญิงนะครับเหมือนจะมีเหมือนตรงกลางเหมือนเหมือนซีศิวัตรบ่พี่น้องเนาะพิธีกรเนาะนะครับน่าจะเข้าในในคายในเรื่องของพิธีกรนะครับซีศิวัตรแล้วก็มีเหมือนจะเป็นผู้ใดยาย่าหรือเปล่านะครับอืมดารานะครับ ก็คนดังทุกๆสาขาเนี่ยแหละนะทั้งคู่จิ้นทั้งคู่อ่าวายทั้งอหย่างแน่นะครับ แอล จี บี ที เนี่ยนะครับทั้งเก้าสาขาครับ ในเนี้ยจะมีรูปอยู่ทั้งหมดสิบ สิบเอ็ดคน สิบเอ็ด คนเนาะแต่มันมีเก้าสาขาพี่น้องนะครับ ที่มันเป็น สิบเอ็ด กันอาจจะเป็นเพราะว่ามันจะมีคู่ไงครับ มันจะมีคู่อ่ามาเป็นคู่คู่จิ้นนะครับนะมันจะมีรางวัลที่เป็นคู่เนาะนะครับ เพราะนั้นมันก็เป็น สิบเอ็ด คนกับบ่แปลกนะครับบ่แปลกบ่แปลก เพราะนั้นรูปคนที่เขาเอามาขึ้นในในในรูปนี้นะครับ คิดว่านะผมผมคิดไปเองหรือเปล่ากับบ่รู้เนาะเขาบอกว่าเปิดรายชื่อเปิดเปิดรายชื่อก็ได้เห็นรูปก็น่าจะรู้แล้วแหละ <laughs> นะครับนะเพราะฉะนั้นในสาขาที่ใน เค เอ สาม ครับไม่มีใครเลยนอกจากอุ๋งอิ๋งคนเดียว คนที่เขาเลือกรูปขึ้นมาน่าจะเป็นคนที่มีคะแนนที่นำณตอนนี้นะครับอืมคิดว่านะ ผมเดาประมาณนี้นะครับอ่าเดาประมาณนี้ เพราะว่าการโหวต อ่า เวลาเขาจะใบ้หรืออหยังบอกอหยังสักอย่างเขามักจะเอารูปมาโพสต์นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าอุ๋งอิ๋งขึ้นโพสต์นี้แสดงว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งมีคะแนนที่อาจจะสูงหรืออาจจะนำคนอื่นอยู่ครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ว่าอย่าแผ่วครับอย่าแผ่วเพราะยังเหลือเวลาอีกหลายวันยิ่ง เอฟ ซี ศิลปินคนอื่นที่อยู่ใน เค เอ สาม เหมือนกันเนี่ยถ้าเขาคิดจะจะโหวตแข่งโหวตแข่งแบบบึ้มบั่มขึ้นมาเนี่ยอ่าเฮาอาจจะเฮาเฮาอย่าชะล่าใจเอาง่ายๆเอออย่าชะล่าใจถึงเราจะนำก็จริงแต่ว่าเวลามันเหลืออีกหลายวันนะครับเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องสม่ำเสมอครับเรื่อยๆหรืออาจจะมากก็เดิมนะครับเพื่อลูกสาวมีหวังนะมีหวังมีสิทธิ์ครับพี่น้องนะมีหวังมีสิทธิ์ปีนี้นะครับได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าเราในฐานะ เอฟ ซี ที่อยากจะเห็นลูกสาวขึ้นรับรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้รับรางวัลมาแล้วในปีก่อนๆในครั้งที่สิบเก้าเนาะครั้งนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบเอ็ดครั้งที่ยี่สิบเนี่ยบ่มีบ่มีหมอลำนะครับไม่มีหมอลำแต่ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีมีหมอลำนะครับอ่ามีลูกทุ่งหมอลำด้วยและครั้งนี้ลูกสาวก็ได้เข้าร่วมอ่าถูกเสนอชื่อด้วยนะครับเป็นรอบนี่แค่รอบแรกนะครับถ้าลูกสาวถูกเสนอชื่อเข้าไปปุ๊บไปแข่งขันในรอบถัดไปก็คือโหวตแข่งขันกันในรอบถัดไปเขาก็ต้องเตรียมที่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะส่งลูกสาวไปถึงฝั่งฝันนะครับให้มีรางวัลนะครับในปีนี้อ่าปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่ากระแสอุ๋งอิ๋งตอนนี้นะครับแน่นอนทั้งผลงานเพลงนะครับเพลงกับกำลังปังนะครับคะแนนโหวต เอฟ ซี กับโหวตแบบเต็มที่บ่บรรยาบรรยังละนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายคนโหวตบ่เป็นก็มีนะครับโหวตบ่เป็นก็พยายามที่อยากจะโหวตให้กับลูกสาวด้วยความฮักความแพงนะครับแม่นบ่พี่น้องนะครับด้วยความฮักความแพงย้อนว่าฮักลูกสาวก็อยากจะส่งเพิ่นให้ฟังฝันให้ถึงฝั่งฝันนะครับแต่ถามว่าตอนนี้เพิ่นถึงฝั่งฝันไปเพิ่นฮอดนั่นแหละพี่น้องนะครับเพิ่นถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแบบบ่ฮู้สิเว้าจังไดแล้วล่ะนะครับบ้านก็มีแล้วอ่ะรถก็มีแล้วอ่ะสิเอาหยังอีกแม่นบ่ครับเหลือแต่ว่าเก็บหอมรอมริบเก็บประสบการณ์ให้แข็งแกร่งขึ้นเพราะอายุอุ๋งอิ๋งตอนนี้แค่สิบแปดปีเหลือเวลาอยู่ในวงการอีกเยอะเพราะฉะนั้นมีเวลาอีกเยอะแยะมากมายมีเวลา กอบโกยรางวัลอย่างต่างๆอีกเยอะแยะถ้าลูกสาวอุ๋งอิ๋งยังพัฒนาตนเองต่อไปอยู่เรื่อยๆนะครับยังคงความน่ารักคงมาตรฐานของตัวเองไว้อ่าเพิ่นก็สิมีรางวัลแบบนี้อยู่ตลอดตลอดเพราะพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็สิติดตามแบบนี้อยู่ตลอดนะครับบ่ห่างบ่หายไปไสนะครับมีกิจกรรมมีหยังที่ลูกสาวเขาร่วมเพิ่นก็สิบ่ถิ่มบ่ปะแม่นบ่พี่น้องบ่ถิ่มบ่ปะลูกสาวเนาะนะครับก็เบิ่งแยงเพิ่นไปครับสนับสนุนเพิ่นไปต่อๆไปในอนาคตนะครับนี่แหละครับพี่น้องอยากจะมาบอกว่านี่ครับมันเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณบอกเรามาอย่างหนึ่งว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งมีโอกาสนะครับแต่ยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ชัวร์อ่ายังไม่ชัวร์เพราะมันยังอย่างที่บอกครับอ่าสงครามยังไม่จบเออสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับเพราะฉะนั้นเฮาอย่าชะล่าใจเฮาเฮ็ดแบบใดอยู่ซุมื้อนี้เฮาก็นำเข้าไปคูณสองคูณสามเข้าไปพี่น้องการโหวตไม่ได้โหวตได้แค่ครั้งเดียวนะครับมื้อนึงสามารถโหวตได้เป็นร้อย สองร้อย สามร้อยโหวตว่าแต่มีแฮงโหวตพี่น้องนะครับโหวตลงไปผู้ใดว่างงานมื้อวันอาทิตย์หยุดงานนะครับโหวตให้ลูกสาวกระหน่ำลงไปนะครับให้แบบเขาฮู้เลยว่าพลัง เอฟ ซี ที่รักอุ๋งอิ๋งนี่มีมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่าไผสิมี เอฟ ซี หลายส่ำใดบ่รู้รู้แต่ว่าคนที่รักอุ๋งอิ๋งมารวมตัวกันครับอ่ามารวมตัวกันเพื่อกิจกรรมในครั้งนี้ส่งลูกสาวให้ถึงฝั่งฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้เห็นลูกสาวแต่งชุดงามๆชุดราตรีขึ้นไปรับชูโล่รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะงานนี้ใหญ่เด้พี่น้องเพราะว่ารอบนี้เนี่ยในกลุ่ม เค เอ สาม เนี่ยมีแต่ศิลปินดังๆท็อปๆของวงการลูกทุ่งหมอลำเลยก็ว่าได้นะครับทั้งลูกทุ่งทั้งอีสานลูกทุ่งภาคกลางอยู่ในหมวดนี้เบิดเลยพี่น้องแม้กระทั่งวงแอลกอฮอล์ก็ยังมาอยู่ในหมวดนี้พี่น้องผมยังงงเท่าคู่มือนี่ว่าวงแอลกอฮอล์เพิ่นเป็นลูกทุ่งหมอลำอยู่บ่เออพี่น้องสงสัยกับผมบ่ผมฟังแนวเพลงเพิ่นก็บ่อยากออกไปแนวสตริงซะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับผมก็เลยงงว่าวงแอลกอฮอล์เข้ามาอยู่ในหมวดนี้ได้จังไดถ้าเป็นลำไยเนี่ยผมบ่แปลกใจไงนะครับเออลำไยเบลนิพาดามนแคนแก่นคุณต่ายอรไทยอาการทัศนะไรอันการบัณฑิตผมบ่แปลกใจไงพี่น้องอันนี้คือลูกทุ่งอยู่แล้วไงแต่ว่าวงแอลกอฮอล์นี่ไหมนะครับเออผมผมก็เลยงงว่าแอลกอฮอล์อืม หรือมีคนซื้อแอลกอฮอล์บ่พี่น้องผมหรือผมบ่รู้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องนะครับข่าวดีที่จะมาบอกพ่อแม่พี่น้องฟังเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮากะแค่อิหยังครับไปโหวตต่อครับ หลังจากเบิ่งคลิปนี้แล้วพากันไปโหวตต่อพี่น้องนะครับ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปลูกสาวก็กำลังขึ้นคอนเสิร์ตพี่น้องอ่าเดี๋ยวผมจบคลิปนี้ผมก็จะเบิ่งคอนเสิร์ตลูกสาวต่อ ตอนนี้ลูกสาวกำลังขึ้นโชว์อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับมื้ออื่นปราจีนพ้อกันพี่น้องหน้าฮ้านครับหน้าฮ้าน โอเคครับ อย่าลืมนี่เห็นบ่นี่ลูกสาวบู๊ผมเห็นแล้วผมก็ชื่นใจเลยพี่น้อง มีสัญญาณเตือนสัญญาณที่ดี เป็นสัญญาณที่ดีครับ ว่าลูกสาวอาจจะได้รับรางวัลนะในปีนี้ถ้าเราไม่แผ่ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม กดไลค์คอมเมนต์กำลังใจกันได้ครับนะมีคลิปเรื่องเล่าอย่างดีๆ ผมสิฟ้าวมาเฮ็ดคลิปแจ้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ขอบคุณครับ